ลีเสือชีต้าตัวผู้วัย2 ขวบเงยหน้าขึ้นมองแม่ด้วยดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความรัก และความไว้วางใจยืนอยู่บนที่ราบอันเขียวขจีท่ามกลางป่าที่เต็มไปด้วยสีสันอันสดใสแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านต้นไม้ลีเสือชีตาตัวผู้อายุ2 ขวบตกใจและหวาดกลัวยืนอยู่คนเดียวในป่าทึบล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงตระหง่านและพงหญ้าหนาทึบมองไปรอบๆอย่างกังวลใจลีเสือชีต้าตัวผู้อายุ2 ขวบพบกับลิงขี้เล่นผู้ใจดีที่ให้ผลไม้ทั้งคู่ยืนอยู่ในป่าที่โล่งอันมีชีวิตชีวาแสงแดดสาดส่องเงามีดอกไม้ และใบไม้หลากสีเป็นพื้นหลังลี เสือชีตาตัวผู้อายุ2 ขวบมุ่งมั่นและตั้งใจบุกฝ่าเถาวัลย์หนาทึบและพุ่มไม้ โดยมีลมพัดแรงใบหน้าของเขาแสดงความกล้าหาญสภาพแวดล้อมในป่าที่เต็มไปด้วยสีสันลีเสือชีตาตัวผู้อายุ2 ขวบช่วยเหลือนกตัวเล็กที่ติดอยู่ในตาข่าย ทั้งคู่ล้อมรอบด้วยป่าอันเขียวชอุ่มแสงสว่างส่องลงมาตามต้นไม้แสดงความเห็นอกเห็นใจและการทำงานเป็นทีมลีวัย2 ขวบเสือชีตาตัวผู้วิ่งอย่างร่าเริงไปหาแม่ที่รอด้วยแขนที่เปิดกว้างในป่าที่สวยงามและมีชีวิตชีวาแสงพระอาทิตย์ตกที่ทอดแสงอันอบอุ่นการพบกันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข